วู้
วู้
<coughs> ก็วันนี้นะครับเราอยู่กันใน map One Heart Survival map สร้างโดย Awesome
ผมไม่อยาก
5185 นะ ก็อย่าลืมไปติดตามเขาที่ Twitter นะครับ
เอือ
เพื่อรับข่าวสารของแมป
ผมไม่อยากเหลือแค่หนึ่งหัวใจ
เพื่อรับข่าวสารของ map Minecraft Pocket Edition นะ
อ่ะ อะไรวะ
แล้วก็
คือ
นี่คือ
เอือ ลงยังไง ตัวเฮียอะไร
ไม่เราโดนพิษ
เอือ
แซนมันมีวิธีลง
อ้าว ก็ตอนแรกก็ลงอย่างเงี้ย
แซนกดกระโดด ทำไม
อ้าว เดินไม่ได้
ดูกันก็ว่าวันนี้เขาจะสามารถลงมาได้ไหม โอเคนั่นแหละ
คือแบบ
ตรงนี้ก็น่าจะใช้
ขนาดลงไปในน้ำยังไม่ได้อ่ะ
มันไม่ได้เราน่าจะต้องใช้กระถางต้นไม้ให้เกิดประโยชน์ โชคดีนะ
ชั่วร้าย
อุตส่าห์หนีปลากลัวมาให้แซนแล้วยังจะมาเจออีก อันนี้
อันตราย
ไม่ได้ลงน้ำแน่
เดี๋ยวผมขอลองนะ
แซน
โอเค อ้าว
บอกแซนช้าไปมันมีทางลงอยู่
มาเกิดนี่เลย เอือ
เดินลงมาครับผม แค่นั้นแหละ จงเชื่อมั่นในพลังการกระโดดของเจ้า
วัด
สวย
ไอ้เจ้าไอ้ตัวนั้นมันดันมาพอดี
แง่แซนตกใจ
อ้าวอะไรวะ
ไม่ถึงครับเดินลงมาก่อนแล้วค่อย
เอ้ยกดกระโดดแล้วไม่ติด โอ้ยนี่มันโหดร้ายกว่าปลากลัวปกติอีก
ก็ระหว่างที่เรารอแซนไปนะครับเดี๋ยวผมแจ้งข่าวสารเลยแล้วกันก็คือเดี๋ยวผมจะทำเป็น จะ cast เกม Plants vs Zombies True Eclipse นะครับก็หลังจากที่ดาวน์โหลดมาก็ดีใจเป็นอย่างมาก
โดดตายเลย
อยากเล่นนะก็ ไม่รู้เหมือนกันว่าชาติไหนจะได้อัด กันนั่นแหละ
นี่ผมอุตส่าห์เป็นไซคอบหน้าโง่มา
อะไรกันเนี่ย แซนจงเชื่อมั่นในพลังที่เจ้ามี
ออกไป โอ้ยตัวอะไรเนี่ย กดกระโดดไม่ติดอีกแกเป็นไรเป็นไรเป็นไร โดดเล่นเลย
เสียงเปิดอยู่ไหมเนี่ย ก็เปิดอยู่
โอ้ยตายเถอะ
อ๋อเสียงบล็อกมันเบาโอเค
มันติดอะไรอ่ะแล้วคือไปถึงตรงนั้นแล้วกระโดดตายแล้วมันไม่มีจุด save ให้บ้า
ก็มันยังไม่มันไม่มีอะนะ
เอ้า
ดูจากสภาพผมว่าคงต้อง spawn point แล้วก็ ขอโทษนะครับ เขาไม่มีกฎเพราะฉะนั้น
อุ้ย
ทับสปาว
อะไรอะ
แซนอย่า
ตกใจอะทำอะไร ทำอะไรทำอะไรน่ากลัวน่ากลัว
ทับสปาวพอยต์อ
อู้ทับแล้วใช่ไหมอ้าว
ทางลงอยู่นี่
ไม่บอกกันเลย
ก็ไม่รออยู่ที่กระโดดไปเลยนะ อย่าตามพี่เสกมาอันนี้พี่เสกสงสัยเฉยๆ ก็ไม่มีอะไรนี่
อึ๊บ มาเร็วมาเร็ว
ไปเลย โอ้สุดยอดเลยแหละ
สปาห้อยด่วน
ไปดิ ไปดิ เนาะ ทดสอบระบบ
เจอ
สุดยอด
เอื้อ
นี่แหละอ่ะ
เอิ่มน้องซันทับสปาตรงนี้ โกง
เอ้าลวง ฆ่าตัวตาย
เนี่ยตรงเนี้ยหัวร้อนอ่ะคือแบบ
เฮ้ย
ปากกลัวโหดเกินลูกพี่ย่าลูกพี่ย่า
มันง่ายแต่ว่า
เขาไม่มีกฎ
นี่ไงแสนหยุดหยุด
อ้าวทำไมไม่ได้บล็อกอ่ะ
แล้วมันไปต่อยังไง
มันไม่ได้บล็อกดูว่าจะได้ เอือ
มันอยู่ในตัวพี่เสก
อ้าว ก็ได้บล็อกอยู่ ขี้โกงขี้โกง
ขี้โกงบ้าเลยแสนนะโกง แม่สปาวเป็นด่านๆไปมันจะดูไม่ผิดเลยไงแต่อันเนี้ย <laughs> มาทุบต่อหน้าต่อตาแล้วมันจะขึ้นยังไงอ่ะ
ก็ไม่ขึ้นไม่ได้
นี่คือบุคคลที่โกงเกมมานะ
เอ้ยแกตันมันกินบล็อกอีกแล้ว แก
เรียบร้อย
ตันมันกินบล็อก
ลองกระโดดดูดีได้ปะเอา
เอามาเลย
ตายนะ มันวางได้ซะที่ไหนล่ะ
ลืม
ดูจากสภาพน่าจะขึ้นไม่ได้นะผมเดานะ
เฮ้ย แคตันมันก็ รับประทาน
ก็แซนจะไปทุบทำไมล่ะ
ไปเลย โอ้ก็ไม่นึกว่ามันจะรับประทานไหม
แซน อยู่เฉยๆ
แบบนี้มันทำมาทำเพื่ออะไร
มาเนี่ย
ทำมาทำไม
เนี่ยอย่างเงี้ย ใช่เหรอ เนี่ยง่ายจะตายขนาดแซน มันเป็นโจ๊ก
ผมเทสเดียวผ่าน
ใส่ไข่ใส่หมูใส่กระเทียมพริก
ผมเทสเดียวผ่านเขา2-3 เทสแล้วยังไม่ได้เลย
ไม่ต้องสงสัยว่าทำไมถึงไม่ได้กดปุ่มกระโดดไม่ไปไม่เชื่อไปดูในคลิปก็ได้
โอเคโอเค คุณทับคุณทับทับ
ทับ
ทับสปาเออ
ทับอย่างนี้
เอ้า
<laughs> ไปเลย อ๋อ ใช่ถูกแล้ว หวัดดีแกะหวัดดีวัว ปลากลัวง่ายๆอย่างเงี้ยนะ เจอบ่อยแล้วน่ะ
ถ้าเกิดคุณร่วงผมจะหัวเราะให้
โอ้ก็มาดีครับผมไม่ร่วงหรอกแหม่เห็นไหม ก็นะ
<laughs>
<laughs>
ฉันโทรมาโอ๊ยตัวเฮีย
ไป หูสลามแสนชอบ
อ้าว
โอเคมันไม่ชอบแล้ว
ห้ามโดนเมลอน โดนเมลอนปุ๊บ
แล้วแซนไม่รู้เหรอว่ามันคือเอมเมอรัลอะนะ
เต้
เอิ่ม
เออ ลงไป
มันต้องเด้งไงนะ มันต้องเด้งไปทางไหน <laughs> อ้าว เอ้ยต้องใช้ skill slime อย่างโหดมา
นี่
วุ๊บนี่เป็นไงล่ะ
ได้ละ
ฮะ ด้านล่างมีประตูเหรอ หรืออะไรใครอะไรที่ไหน
แค่นี้ได้ละ
อ้าวมีประตูด้วยเหรอ
<laughs> ดีนะผมสายตาดีมอง รู้แล้วอย่างนี้แน่นอน <laughs> โคตรเกลียดนะ <laughs> คือแบบ
อู้ ไม่ต้องสปาหรอกแซนเทพ
อู้ พี่ซี
เนี่ยปลากลัวด้วยแซนชอบ
ทำไมทำอย่างนี้ พี่ซีกราฟสเปล
มีแต่ เอ้ย สปาเรียบร้อยไปเลย
2,000 ปีต่อมาคือสเปลเสร็จ วิ
เอ้า
ตกใจหมด
ลื่นตายอะนะ
เอือ
เฮ้ย
ฮะ
อ๋อ
หลอน
โอ้โหตกใจหมด ไอตัวเมื่อกี้มันทำให้พี่เสก เห็นแบบอยู่ดีน้ำหายไปอ่ะ
เออ
อันนี้ก็วิ่งมา
เอ้ยเมื่อกี้มันโดดสุดแรง
มาอย่างนี้ เรียบร้อย easy ผ่านละ
อะไรอะอะไรอะครับท่านผู้ชมเนี่ยผมลื่นตรงเนี้ย ลื่นบล็อกตาย
อ้าวเป็นกันไป
คนลื่นบล็อกไม่ใช่ช่วยด้วยเฮลมีปลีดว่าจะ
โอ้ ดึงมาละ ลงไปเลย
โอ้ยตัวเฮีย
สปาไหม
สปาสปาสปาด่วนเลยอย่างนี้
โอเคสปาแล้ว ปลากัวนะ
อ้าวเซ็ก
ปลากัวแท่งๆอย่างนี้ก็เกลียดนะแต่ว่า
เอือ
ก็ยังคงเกลียดเหมือนเดิมอ่ะ
ซับสปราวแล้วใช่ไหม
ใช่
อ้าว มันก็ไม่มีอะไร แล้วจะอ้าวทำไม
รู้สึกแปลกๆเหมือนมันต้องปากลัวขึ้นมา ใช่ไหมเฮ้ยมีรูด้วย คนสร้างน่าจะ ไม่น่าจะใช่สีกริด ในกล่องด้านล่างมันไม่น่าเปิดได้ใช่ไหม ฮะ
เปิดยังไง
อันนี้ทำอะไรเนี่ย เดี๋ยวผมขอซ่อมแมปสักหน่อย
เนี่ยทำไมแล้วมันอยู่อย่างเงี้ย
เอ๊ะ นี่ซ่อมแมปแล้ว
เฮ้ยทับคิวผมหน่อย ใจร้ายอ่ะเขาไม่ยอมทับคิวผมอ่ะเขาปล่อยให้ผมทรมานอ่ะ
เปิด OP ให้ละอ่ะ จะทำอะไรทำเลย เอาให้เต็มที่ อย่าบอกนะว่า ไม่ ใครเป็นไร
ผมอยู่วันนี้
แล้วไงผมก็ยังขึ้นมาได้ผมมีความสามารถพอ อ้าว
นี่ว้าวไม่ได้เอ็มกระ ตามจริงถ้าเกิดแบบผมไม่ได้ไปติดตรงนั้นนะผม
อู้ไม่ใช่ละ
มาได้สบายสบาย
แซนพี่สิกว่ามัน นั่นไง
มันติดมือมันจะเลื่อนที่เป่งเลย
ไม่เราห้ามไปยืนบนแท็บดอแล้วกระโดดไปที่รั้วเพราะว่ามันต่ำกว่า
แล้วเราต้องทำไง
เราต้องกระโดดโดยใช้รั้ว
ทำอะไร ฆ่าตัวตาย
ปลากลัวไง
ฆ่าตัวตาย
เราต้องใช้รั้ว
ออกไป
อันนึง เอายังอยู่
ไปไปไป
เฮ้ยแรงไป เอ้ยเป็นไงล่ะเลยอีกทำไมไม่ยองก่อนไม่เข้าใจ
คุณหนุกไหมอ่ะ
อ๋อสนุกมากแบบชีวิตนี้ไม่เคยสนุกแบบนี้มาก่อน เป็นไงล่ะขึ้นมาแล้ว มาแง่งมันก็ไม่เท่าไหร่นะ อย่าบอกนะว่า
สวัสดีครับ
งานแปลกๆฮะ
คุณคิดเหมือนผมไหม
ใช่หรือเปล่าไม่น่า ไม่น่าเลย
รู้เลย
สู้ๆนะครับ ให้ช่วยปะ
พี่เสกไม่รู้ชะตากันทั้งหมด
ให้ช่วยไหม
ให้พี่เสกไปก่อนเลย
โอ้พี่เสกวิ่งไปได้แต่เดี๋ยวพี่เสกกดปุ่มให้แซนไปก่อน
พี่เสกไป
เดี๋ยวพี่เสกกดให้แซนไปก่อน
ตายตายตาย ตายตายตาย
วิ่งไปดิ
ยา เนี่ยแหละไม่อยากไป
นี่เป็นไงล่ะ อื้ออื้อ อ้าว
คุณให้เอาผีผมเอง
แซน ข้างหลัง อ่ะเราต้องสามัคคีกัน อ้าว แล้วใครกดปุ่ม
แต่ว่า
เอานะ อ้าว
สี่จะย้าย
ยังไม่ทันทำอะไรเลย What?
เอ้ยตาย
เอา teleport หาตัวเองทำไมอะแซน
เอา อยู่ข้างหลัง
เออเป็นไงล่ะ
ไอ้บ้านั่นคือ
สู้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 แซนอะ กระตุกตาย เอา
แล้วเสียงด้วย
เอา มัน
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ แล้วก็ บ๊ายบายครับ
อะไรวะเนี่ย ขอบคุณที่ดูครับ บาย